กินให้เหลือเท่า
สบายดีพี่น้อง อยู่กับ ผมจรัญซาวด์รถแห่
ถ้าถ้าเด้งแบบนี้ได้สอง
อันนี้มาพบเครื่องเสียงนะครับ เจ้าหนึ่ง นะครับ
ได้สอง
กับเบสสิบสองใบกลางสิบสอง
โค้งแบบนี้จะไหลกับแพ้คือเขากับตันเนาะบ่ได้
ดอก นี่อยู่เครื่องปรุงนะครับเป็นมิกเซอร์อนาล็อกธรรมดา
ถ้าถ้าเอาประมาณ
ความพิเศษคือ
ได้อยู่
เครื่องเดียวใช้สองมิกพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอา
ปักปักตันกะไอ้กู
นะครับตอนนี้ก็ได้พักเครื่อง มีโอกาสถ่าย ให้พี่น้องเครื่องเสียงรากหญ้านะครับทุกท่านได้ เบิ่งได้แยงกัน ผู้ใดมีความรู้กดคอมเมนต์มานะครับ หนึ่งมิกบวกอีกหนึ่งมิก นะครับ ในเครื่องเดียว พาไปดูตู้กัน นี่ทีมงานหลองมิวสิกนะครับ ใช้เบส ปากสิบแปดเทอร์โบ จากค่าย เอ เอส สุรินทร์ นี่โลโก้พี่น้อง สุดยอดพลังเบสนะครับสิบสองใบเอาอยู่ ทีมงานหลองมิวสิกนะครับมีงานก็ติดต่อกันได้นะครับ ช่องทางติดต่อกันแต่เบอร์โทรตามนี้แหละพี่น้อง วันนี้ผมจรัญซาวด์รถแห่ก็ได้มาเป็น ดีเจ เพลงไปเพลงมัน นี่ดูภายหลัง เป็นตู้เปิดหลังนะครับพี่น้องใส่ดอกข้างหลัง เอ เอส เจ็ดสิบ ค่ายนี้ จากสุรินทร์ ส่งถึงบ้านพี่น้องติดต่อสอบถามกันได้ตามเพจ ส่องใสมิวสิกซาวนี่ ข้างหลังมาดูเครื่องปรุง แอมอยู่ไหน power amp โอ้ power amp ใช้ Tiger Amp หนึ่งแท่นขับเบส แล้วก็ แอมประกอบอีกหนึ่งแท่นนะครับจะค่ายไหนไม่รู้นะครับ มีคอร์สอนาล็อก อี คิว อันนี้ก็จะเป็นขับแหลมขับกลาง นะครับ ขุมพลังก็มีแค่นี้พี่น้องใช้แอมสามแท่นนะครับ เออสี่แท่นขับแหลมหนึ่งแท่น อันนี้กลางอันนี้เบสสอง ก็ฝากติดตามช่องจรัญซาวด์รถแห่ด้วยพี่น้อง ทาง YouTube แล้วก็ Facebook ระบบเสียง ของหลองมิวสิกนะครับ เบสสิบสอง เอ เอส เจ็ดสิบ ไม่ต้องมีเชือกรัดพี่น้องมึง เปิดแล้วไม่ไหล แรงสนั่นหวั่นไหว ติดตามก็ได้ กับ เอ เอส เจ็ดสิบ สุดยอดลำโพงเบส ที่ฮิตที่สุดในขณะนี้ ฝากติดตามด้วยพี่น้องหลองมิวสิกนะครับแล้วก็จรัญซาวด์รถแห่นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมีเครื่องเสียง ให้ชมให้พี่น้องได้ติดตามเรื่อยๆนะครับเครื่องเสียงรากหญ้าทุกท่านสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ